สวัสดีค่ะทุกคน จุงกะแม่บางปะโอนกรุบกรุบเนี่ยค่ะ เฮ้ยซาแม่ วันนี้ Weemon Bansuon ก็พามาอัปเดตนะคะ รอบบ้านเนาะสวนน้อยๆริมรั้วจ้ะ Heute ich zeige nochmal meine kleine Garten Rundschau. Also nur diese Seite heute. วันนี้ Weemon Bansuon ก็จะมา ชวนพี่น้องดูแถบนี้ก่อนเนาะ ว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้ว่าเป็นยังไงเนาะตอนเข้ามาอยู่ นี่ค่ะ กล้วยน้อย โตลำบากจ้ะแต่ก็ดูเข้าสมบูรณ์ดีค่ะ Das ist Banane. Das ist Kokosnuss. อันนี้มะพร้าวไม่รู้เป็นมะพร้าวอะไรเห็นมันงอกก็เลยเก็บออกมาจ้ะ มะละกอ Papaya Gemüse ผักกระถินค่ะ อันนี้เฉพาะในบ้าน อาจจะสั่นหน่อยนะคะ นานแล้วไม่ได้ใช้ออสโม คอพับ <laughs> คออ่อน ใช้ไม่ค่อยเป็นนี่กระถิน กะเพราแดง Kräuter Gemüse อ้อยจ้ะ อ้อยแดงพันธุ์ใหญ่ แล้วก็ ต้นแก้วเจ้าจอมจ้ะ นี่ก็ผักนี่ Gemüse พอได้เก็บกินค่ะ ยังรอดยังมีชีวิตอยู่ถั่วพลูแต่ถั่วฝักยาวไปนานแล้วแต่จะอันเตอร์โบนะ Gemüse นี่จ้ะ บวบก็ จับลูกบ้างจ้ะเพราะว่าดินเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ บวบหอมจ้ะแต่สิเก็บเอา Gemüse ดอกอัญชัน Essbar Blume So schön. Essbar Blume สวยมากค่ะ ดอกเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆ ถ้าเขาออก ระย้อยลงมาเนี่ยจะสวย So schön wirklich. Essbar Blumen Dunkelviolett นี่จะ Bittergemüse อันนี้เพกานะคะหรือลิ้นฟ้าเนาะ นี่จ้ะ ที่เอากิ่งเข้ามาปัก นี่ รอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะ เจริญเติบโต กว่านี้แล้วจับดอกเนาะ รอลุ้นกันจ้ะ <laughs> แมวเพื่อนบ้านจ้ะ นี่อ้อยอีกสายพันธุ์หนึ่งไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ข้างในมันโบไม่อยากจะปลูกอันนี้ อันนี้ผักกาดปลิวจ้ะ ลูกเขาร่วงขึ้นมา แต่เช้าวิลกิมิเซ อานานัสสับปะรดจ้ะ ผักกาดปลิว ฝรั่งกิมจูจ้ะ กิมจู นี่กล้วยน้ำว้าจ้ะ Dies ist noch eine andere Sorte Banane. Thai Banane oder genau. Zuckerroh Rot. ปลูกไว้หลายต้นเลยจ้ะ เอาเม็ดข้าวหวานกระถิน ดอกดาวเรือง ปลูกอย่างเล็กอย่างละน้อยจ้ะกะเพราแดง มะนาว ใบมะกรูด ตาซิโตรนั่นกรูดซิโตรนั่น เห็นไหมคะผักกาดปลิว อันนี้สมุนไพร โสมไทยจ้ะโสมไทยกินได้นะคะเนี่ย เก็บยอดไปผัด แล้วก็เอาหัวบางคนเขาบอกเอาไป ดองค่ะ เป็นยาชูกำลัง นี่น่าจะเป็นใบอ่อมแสบหรือ อะไรนะ ชื่อไม่อยู่ในหัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ถ้าชื่อเข้าหัวเมื่อไหร่ นี่จ้ะ อ๋อ ต้นเบญจรงค์จ้ะ เบญจรงค์ใช่ นี่ ชะอมจ้ะ Dies ist noch eine Stinkgemüse อันนี้ซื้อ ผักปังค่ะ มาปลูก มากิน เอาก้านเข้ามาปัก น่าจะขึ้นอยู่หรอก ของบางอย่างก็ไม่ต้องปลูกเนาะ มาเองค่ะ เม็ดปลิว อันนี้ก็คือใบยี่หร่า ไม่ได้ปลูกมาเอง นี่ ก้านค่ะ อันนี้ แมงลัก ซินครอยต์ Zwiebel Frühling ส่วนนี้ก็คือ มะระขี้นกจ้ะ Das ist noch eine Bittergemüse. Ja, gern Bittergemüse. นี่ พริกจ้ะ ปลูกบ้าง หว่านบ้าง คืนเองบ้าง อันนี้บักเขียบน้อยนาจ้ะ <laughs> Das ist noch eine Frucht.
อันนี้ย้ายจากอีกจุดหนึ่งมาปลูกค่ะ โอ้ย เพื่อนบ้าน ผักชีเลื่อยจ้ะ อันนี้ไปถอนมาในป่า <laughs> เห็นอะไรก็เอามาปลูกจ้ะ มะเขือแต่ไม่รู้เป็นมะเขืออะไร มาลุ้นกันเนาะ Das ist ja Aubergine, das Chili, Chili, verschiedene Sorten Chili. Manchmal selber Pflanze, manchmal kommt selber. Das ist ja ผักนอกหรือคนอีสาน ภาษากลางก็คือใบบัวบกจ้ะ นี่ก็ บอน สบู่เหล็กจ้ะ ชอบมากเลย ใบเขาสวยค่ะ ทรงสวย นี่ แต่อันนี้นะจ๊ะ อันนี้ที่ว่าใบหนึ่งออกด่างเนาะ นี่ ใบหนึ่งด่างครึ่งหนึ่งสวย แต่ลูกเขาออกมายังไม่ด่างเลยจ้ะ จะมีจุดเล็กๆ แต่ว่าไม่ด่าง นี่ก็รอลุ้นกันเนาะว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งด่างมาอีก นี่ก็จะมีบอน 2-3 สายพันธุ์จะอยู่นี่ อันนี้ไม่รู้เป็นบอนอะไร นี่ต้นสีชมพู นิดๆสีชมพูเหลืองๆ นี่ก็มะเขือค่ะ นี่ออกแต่ดอกยังไม่ติดลูกเลยนี่ เดี๋ยวถ้าไม่ติดบ่อยๆจะถอนทิ้งเลยนี่ <laughs> แต่จะเอา Aubergine นัวบลัวมา aber noch nicht kommt Gemüse, noch nicht Aubergine gesehen. ส่วนนี้ก็ diese ist auch Aubergine, Mini Aubergine. Da schon Frucht gegeben. Also, aber gestern ich wegschneide. Aber er kommt normal schön Pflanze und dick und mehr Gemüse geben. ตัดเมื่อวานนี่จ้ะ ก็ได้กินผลแล้วล่ะ แต่จะตัดเพราะว่าจะให้เขาแตก ยอดอวบๆมาใหม่เขาจะได้มี ผลเป็นพุ่มๆเนาะนี่จ้ะ นี่ก็ดอกโรยไม้ป่าวิลโอเคเด นี่จ้ะ พริกจ้ะ ฟักทองคูรบิส นี่ก็มังลักแมงลักก้าน นี่ก็ มะขามหวาน <laughs> ปลูกไปอย่างนั้นเลยจ้ะ เขาก็ขึ้นเองเนาะแต่ก็ เอาเม็ดมาไว้แต่สิจะ Süß Tamarinde, aber ja. Ich glaube, kann nicht Frucht gegeben weg, dem da braucht viel Blatt bis rot. Aber die junge Pflanze kann mit dem kann ihm kochen. Ja, macht Suppe. กินก็ไม่ทิ้ง <laughs> เอามาเหน็บต่อจ้ะ นี่ก็คือ พญาจงอางจ้ะ น่ารักมากเลย ก็เล็กๆ แต่เขาแตกไปแตกก้านสวยมาก ได้หลายก้าน อันนี้อีกบอนสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ ไม่รู้เป็นบอนนาปะ ก็สวยดีค่ะ หลายๆหลายๆแบบ นี่อันนี้ก็ เงินไหลมาน่าจะใช่เนาะนี่จ้ะสวย อันนี้น่าจะเป็นบอนกระดาษจ้ะ นี่ ส่วนนี้ก็คือ กล้วยป่า เม็ดเขาติดมากระดินจ้ะ อันนี้มะยม เอากิ่งมาชำค่ะ นี่ น่าจะออกรากแล้วล่ะเพราะว่าใบเขาแตกมาแล้วนะเขาแตกใบได้สวย อันนี้อีกก้านหนึ่งค่ะไปหักมาอีกก้านหนึ่งแต่อันนี้ก้านใหญ่ เอามาก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะแล้วก็เนี่ย เอาพลาสติกห่อทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ติดจ้ะ ถ้าไปดูแลมากไม่ค่อยติด <laughs> นี่ก็ ใบสะระแหน่พอได้ลาบได้ก้อยเนาะเวลาอยากกินก้อย <laughs> ก้อยไข่มดแดง นี่ก็บัวค่ะ อย่างเล็กอย่างละน้อยจ้ะนี่ก็ ขิง เนาะ อย่างบ้านอะสเต็ป Weemon Bansuon ปลูกไปทั่ว ไม่ขึ้นก็ปลูกใหม่แค่นั้นเอง อันนี้ก็ ตำลึงขึ้นเองตอนเช้ากินมีเส ขึ้นเองก็ไม่ต้องปลูกเนาะ ใบชะพลูจ้ะนี่ก็ใบออมแซบ นี่เบญจรงค์ สีเดียว นี่ อย่างละเล็กอย่างละน้อยจ้ะดูกลุ่มนี่ พริกเหมือนเดิมชิลลี่ กะเพราขาว ใบโหระพา นี่จ้ะ มา ผักกรูดอยู่มุมนู้น นี่จ้ะผักกรูด ตื่นเช้ามาก็เดินวนรอบบ้านนี่แหละค่ะ มีความสุขดี อีกแล้วพ่อใหญ่ ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ก็ต้นละมุดเนาะครั้งที่แล้วออกดอกเต็มต้นจ้ะแต่ว่าเขาไม่ติด ผล ที่เช้านอกไอนะฟรุก Aber noch nicht Frucht haben. Bis jetzt nur einmal Vollblume, aber alles sind weg. Das ist Pflanze. Weiß nicht, was ich für eine. Eine Club hat verschiedene. Das ist Papaya. Und <laughs> Tomaten, Granatäpfel und andere Frucht. Ja. Diese Gemüse. นี่ก็ ต้น ดอกแคจ้าดอกแคขาวดูสิ ธรรมดาดอกเต็มเลยนะคะ แต่ช่วงนี้สงสัยเขาจะพักก่อน วิมูลเก็บออกเก็บยอดเข้าไป ใส่แกงส้มจ้ะเพราะว่าอยากให้เขาแตกดูสิแตกจริงๆ Ich nehme einfach junge Pflanze gekocht. Wegen dem ich gern sie kommen mehr.
May Arsch. Es kommt so schön, schau mal. จะให้เขาเป็นพุ่ม Erste kann essen und zweite schauen und dritte gibt Schatten. Wunderbar. Ja, diese Gemüse essen Blumen und junge Spitze, so Blatt, so ungefähr so nehmen. Da kannst du mit dem Dampf oder kochen, egal wie Gemüse. Ja, so schön. นี่จ้ะ สูงเกือบเท่าต้นนี่แหละ ลืมชื่อ สวยมาก เป็นพุ่มเชิญ wunderschön. Das ist einfach schöne Pflanze. นี่จ้ะ so นี่ดอกเข็มจ้ะ ดอกเข็มใหญ่ เป็นพุ่มเลยสวยมาก ใส่ปุ๋ยคอกจ้ะ เอาน้ำมาปุ๋ยคอกขี้วัวรดกับจุลินทรีย์สงเคราะห์แสงผสมกันจ้ะ แต่ so schöne Blume. Das ist eine schöne Pflanze. จ้ะ มันก็จะทำปุ๋ยรดเองนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะที่รับชม So heute diese Seite präsentiere diese Seite Haus. So schön, oder? ขอบคุณนะคะที่รับชม Danke für das Zuschauen. Bis nächste Mal. Ciao. ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ข้าวยากหมากแพงต้องปลูกทุกอย่างที่กินได้ เท่าที่จะปลูกได้เนาะจ้ะ นี่